สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับโค้ชเท่งวิเคราะห์บอลนะครับวันนี้ผมก็หยิบฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาให้ชมกันนะครับเรามาเริ่มที่คู่แรกก่อนเลยครับระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พบคลับบรูแมนเชสเตอร์ซิตี้เตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีม คลับบรูโดยเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้เผชิญกับความพ่ายแพ้ในนัดเยือนครั้งล่าสุดโดยพวกเขาแพ้ให้กับปารีสไปถึงสี่ประตูต่อสองแม้จะมีการยิงประตูจากแจ็คกิลลี่และเออร์ลิงอารันแต่ทีมก็ไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งของคู่แข่งได้แต่ก็ยังสามารถเรียกความมั่นใจจากการชนะเชลซีในเกมลีกนัดล่าสุดมาได้ขณะที่คลับบรูทำได้เพียงเสมอศูนย์ประตูต่อศูนย์กับยูเวนตุสในนัดเย้าล่าสุดซึ่งช่วยให้พวกเขายังคงรักษาสถิติไร้พ่ายในทุกการแข่งขันได้เป็น ยี่สิบ นัดติดต่อกันสถิตินี้ไม่เพียงสะท้อนถึงความมั่นคงและความแข็งแกร่งของทีมแต่ยังช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้เล่นได้ด้วยดูแล้วเกมนี้คลับบรูยังมีโอกาสผ่านเข้าสู่รอบเพย์ออฟของรอบน็อกเอาท์ในขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังอยู่ในตำแหน่งที่เสี่ยงต่อการตกรอบดังนั้นจึงเป็นเกมที่ทั้งคู่จะพลาดไม่ได้แน่นอนทีมของเป๊ปกวาดิโอล่ามีโอกาสชนะได้มากกว่าแต่คลับบรูก็วางแผนมาเล่นแบบรัดกุมคงยากที่จะแพ้และกลับออกไปสำหรับคู่ที่สองของวันนี้เขาจะเป็นบาร์เซโลนาพบอาตาลันตาบาร์เซโลนาเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอาตาลันตาโดยเจ้าบ้านบาร์เซโลนายังคงแสดงฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในรายการนี้โดยในนัดล่าสุดพวกเขาประสบความสำเร็จในการแซงเอาชนะเบนฟิก้าไปห้าประตูต่อสี่ในนัดเยือนซึ่งนับเป็นชัยชนะนัดที่หกติดต่อกันในฤดูกาลนี้นอกจากนี้บาร์เซโลนายังรักษาสถิติไร้พ่ายในทุกการแข่งขันได้เป็นเจ็ดนัดติดต่อกันส่วนทางอาลันตาก็กำลังก็กำลังอยู่ในฟอร์มดีโดยในนัดล่าสุดพวกเขาชนะตวมการ์ดไปห้าประตูต่อศูนย์ที่บ้านโดยมีผู้เล่นถึงห้าคนที่สามารถยิงประตูได้ในเกมนี้ชัยชนะนี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับทีมและยังช่วยให้พวกเขายังคงมีโอกาสลุ้นตำแหน่งที่ดีขึ้นในตารางดูแล้วเกมนี้เจ้าถิ่นต้องรักษาความแข็งแกร่งและเก็บคะแนนให้มากที่สุดเพื่อเป็นแชมป์กลุ่มส่วนอาตาลันตาต้องการทำผลงานให้ดีขึ้นเพื่อให้มีโอกาสผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแบบไม่ต้องไปเพย์ออฟดังนั้นจากแรงจูงใจในการเล่นแล้วเชื่อว่าอาตาลันตาจะสามารถหยุดความร้อนแรงของเจ้าถิ่นได้ในเกมนี้ส่วนคู่สุดท้ายของวันนี้นะครับก็จะเป็น พี เอส วี พบลิเวอร์พูล พี เอส วี เตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมลิเวอร์พูลโดยเจ้าบ้าน พี เอส วี อยู่ในอันดับที่ สิบเก้า ด้วย สิบเอ็ด คะแนนซึ่งเป็นตำแหน่งที่ทำให้พวกเขามีโอกาสผ่านเข้าสู่รอบเพย์ออฟของรอบน็อกเอาท์กับรายการนี้พวกเขาคว้าชัยชนะ สาม ประตูต่อสอง เหนือเซเวน่าในนัดเยือนโดยลุคดอยองกองหน้าตัวเก่งของทีมยิงสองประตูในเกมนี้ชัยชนะนี้เพิ่มความมั่นใจให้กับทีมและยังช่วยให้พวกเขายังคงมีโอกาสลุ้นตำแหน่งที่ดีขึ้นในตารางทางฝั่งลิเวอร์พูลก็ยังคงแสดงฟอร์มได้อย่างร้อนแรงโดยในนัดล่าสุดพวกเขาชนะลีดไปสองประตูต่อหนึ่งที่แอนฟิลด์ซึ่งนับเป็นชัยชนะนัดที่เจ็ดติดต่อกันในเกมติดต่อกันในฤดูกาลนี้โมฮัมเหม็ดซาลาห์และฮาวิเอเลียตคือผู้ยิงประตูให้กับทีมในเกมนี้ลิเวอร์พูลยังรักษาสถิติไร้พ่ายให้ทุกรายการแข่งขันได้เป็นห้านัดติดต่อกันดูแล้วเกมนี้ลิเวอร์พูลเล่นแบบไม่มีแรงจูงใจ นักหลังการการันตีเข้ารอบไปแล้ว ดังนั้นน่าจะเปลี่ยนทีมเยอะพอสมควรทำให้คุณภาพทีมลดทอนลงไป และเป็นการเปิดโอกาสให้ พี เอส วี เก็บแต้มได้ในเกมนี้ เป็นไงกันบ้างครับกับ สาม คู่ที่โค้ชเท่งหยิบมาให้ ถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe โค้ชเท่งวิเคราะห์บอลไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ